สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตาใจพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นขอชุกรต่ออัลลอฮ์อย่างมากที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ผมและก็พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ได้มีความตั้งใจในการที่จะได้เรียนรู้ หลักธรรมคำสอนของอัลอิสลาม นะครับสิ่งที่ผมนำเสนอในแต่ละครั้งที่ได้รับจากกิตาบุลลอฮ์ที่ได้รับจากสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือว่าเป็นประโยชน์แก่พี่น้องทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับผมจะเน้นไปในเรื่องวิชาหะดีษนะครับก็คือคำสอนสิ่งที่เป็นคำพูดการกระทำนะครับสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาเป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้แก่พี่น้องผู้ฟังทางบ้านนะครับเมื่อได้ฟังหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วอะไรที่นำไปสู่การปฏิบัติได้ก็อยากจะให้พี่น้องทั้งหลายนั้นนำไปสู่การปฏิบัติ เพราะว่าการฟังศาสนา นะครับจะเป็นประโยชน์กับเราก็ต่อเมื่อหนึ่งศาสนานั้นเปลี่ยนแปลงตัวเราได้ คือถ้าฟังมา10ปี20ปีรู้แล้วแต่ไม่ทำนะครับรู้แล้วแต่ไม่ทำก็แปลว่าไอ้ที่รู้ไอ้ที่ฟังมาทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ใดๆแก่ชีวิตของเรา ฉะนั้นเราจะฟังมา10ปี20ปีนะครับก็ขอให้10ปีและ20ปีเนี่ยมันเป็นประโยชน์ที่แท้จริงกับเรานะครับแปลว่าเราฟังแล้วเราเปลี่ยนแปลงนะครับตัวของเรานะครับแล้วก็สิ่งสำคัญต่อมานั่นก็คือ เราไม่ใช่ ให้ศาสนามาเปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวเราเท่านั้น ถ้าเราเป็นพ่อบ้านที่เราฟังอยู่เราก็เอาเรื่องที่เราฟังไปนะซีฮัตนะครับตามกำลังความสามารถของเรากับใครกับภรรยาของเรา กับใครกับลูกๆของเรา นะครับนะซีฮัตตักเตือนซึ่งกันและกันเกี่ยวกับในเรื่องราวของศาสนาฉะนั้นในประการที่สองก็คือศาสนาที่เราฟังจะมีประโยชน์กับเราก็คือ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคนในครอบครัวของเราได้ นะครับนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า สำคัญอย่างมากทีเดียวกับการเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนา ศาสนาจะเปลี่ยนแปลงนะครับตัวเองศาสนาจะเปลี่ยนแปลงครอบครัว นะครับอันนี้ก็คือ มันจะทำให้เป็นประโยชน์กับเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องลองคิดดูง่ายๆนะครับว่าถ้าเรายิ่งเรียนศาสนาแล้วศาสนาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเราเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อันใด นะครับคนในบ้าน นะครับก็ไม่เห็นจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเห็นตะเวาะเนี่ยไปฟัง ศาสนานะครับพอบะแลเขามีการบรรยาย บะแลเขามีการนำครูบาอาจารย์มาสอนก็เห็นไปฟังอยู่ทุกครั้งแต่กลับมาก็เหมือนเดิม นะครับเราก็คงไม่อยากให้ใครพูดถึงเราแบบนี้เราก็คงไม่อยากให้ใครพูดถึงคนในครอบครัวเราแบบนี้นะครับเราก็อยากจะให้คนเขาพูดถึงว่าบ้านนี้เนี่ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยไม่เอาเลยเรื่องศาสนาแต่หลังจากที่มีคนชักชวนให้ไปฟังศาสนานะครับไปฟังศาสนาที่บัลเลที่มัสยิดนะครับหรือที่โรงเรียนนะครับเมื่อมีการเรียนการสอนศาสนาแล้วเขาฟังแล้วเนี่ยเขาก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงกับตัวเองนะครับครอบครัวเขาแต่ก่อนไม่เห็นคุมฮิญาบเดี๋ยวนี้อัลฮัมดุลิลละห์ครอบครัวเขาคุมฮิญาบแสดงว่าเขาต้องไปคุยกัน แสดงว่าเขาต้องไปเตือนซึ่งกันและกัน นะครับตามพระบัญชาของอัลลอฮฺตะอาลาเลยทีเดียววะตะวาซอบิลฮักกิวะตะวาซอบิศอบต่างก็สั่งเสียกันตักเตือนกันในเรื่องที่ดีเรื่องที่มีคุณประโยชน์เห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย นี่ก็คือเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ประการที่3เนี่ยอันนี้ผมบอกกับท่านพี่น้องเลยนะครับว่าขอให้พี่น้องทั้งหลายเนี่ยพยายามขอดุอาให้กับคนสอน มากๆนะครับ เมื่อพี่น้องฟังแล้วนะครับพี่น้องฟังจบจากวิทยุรายการของผมแล้วพี่น้องขอดุอาให้ผมด้วยนะให้ผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับให้ผมมีริดกีเยอะๆนะครับให้ ได้มีลูกหลานที่สอนแล้วจะขออะไรให้กับครูบาอาจารย์พี่น้องก็ขอเลยก็แล้วกัน นะครับถือว่าเป็นดูอาอุลมัสอะละห์เป็นดูอาที่อยู่ในความต้องการของพี่น้องที่มีต่ออาจารย์คนนั้นนะครับเพื่อรู้ข่าวว่าอาจารย์ป่วยพี่น้องก็ขอดูอาให้อาจารย์นะครับนี่เป็นสิ่งที่เราควรจะทำให้กันและกัน พี่น้องครับเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราก็คุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมาเป็นสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับจากบุหรี่ธรรมดาเป็นบุหรี่ไฟฟ้า นะครับแต่ก่อนนะว่าเปลืองแล้วเสียเงินเยอะแล้วเดี๋ยวนี้มันเปลืองยิ่งกว่าเสียเงินยิ่งกว่านะครับแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกว่าพระองค์ไม่รักคนที่สุรุ่ยสุร่าย นะครับแล้วก็จ่ายไปในเรื่องที่ทำลายตัวเอง แล้วผมก็ได้เตือนพี่น้องบอกกับพี่น้องว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านะครับว่าอันอุมริฮีฟีมาอัฟนาฮูเนี่ยนะครับหะดีษต้นเนี่ยแล้วก็หนึ่งในคำสอนของนบีในหะดีษต้นนี้ก็คือว่าอันมาลิฮีมินไอนักตะซะบะฮุวะฟีมาอังฟะกะฮู ทรัพย์สินเนี่ย นะครับอัลลอฮ์จะถูกสอบสวนเราในเรื่องทรัพย์สิน นะครับฟีมินไอนักตะซะบะฮุวะเอามาจากไหน นะครับตังได้มาเนี่ยเอาได้มาจากการทุจริตการหลอกลวงการไปคดโกงใครมาหรือเปล่าหรือถ้าได้มาอย่างสุจริตนะครับไม่ได้ไปคดโกงใครเข้ามาว่าฟีมาอังฟะกะฮูแล้วจ่ายอีตอนจ่ายล่ะจ่ายแบบไหน จ่ายในสิ่งที่มันเป็นการทำร้ายตัวเองหรือเปล่านะครับจ่ายในสิ่งที่เป็นการทำร้ายตัวเองหรือเปล่าฉะนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยพี่น้องทั้งหลายต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังเรื่องนี้ให้มากๆแล้วก็ต้องเตือนคนที่อยู่ในครอบครัวมากๆนะครับ ไม่งั้นแล้วเนี่ยเราก็จะตกนะครับ อยู่ในการหลอกลวงของชัยฏอนนะครับกำลังตกอยู่ในการหลอกลวงชัยฏอน ซึ่งเกี่ยวกับในเรื่องนี้เนี่ยพี่น้องทั้งหลายนะครับคนที่เสพนะครับคนที่สูบนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่เนี่ยที่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับตัวเองเลยและพี่น้องคิดว่า คนอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาจะขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย พี่น้องว่าอัลลอฮฺจะรับไหม นะครับพี่น้องว่าคนที่ ฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์นะครับแล้วก็นำเอาสิ่งที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์เนี่ยเข้าสู่ร่างกายเนี่ยนะครับ จะ อะไรครับจะมีการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพระองค์จะทรงตอบรับการขอของคนอย่างนี้ไหม พี่น้องทั้งหลายได้มีรายงานหะดีษจากท่านนบีอุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันบอกว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มีรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์นะครับก็คือท่านก็คืออับดุลเราะห์มานนะครับอบีฮุรอยเราะห์ก็คือฉายาของท่าน นะครับ ฉายาของท่านเพราะว่าท่านเนี่ยชอบเล่นนะครับกับแมวตัวเล็กๆนะครับที่ท่านเอามาไว้บนตักท่านนบีก็เลยเรียกว่าพ่อของแมวตัวเล็กๆนะครับชื่ออับดุลเราะห์มานนะครับ ซึ่งชื่อของท่านนบีฮุรอยเราะห์เนี่ยมันก็มีคีลาฟนะครับแต่ว่าที่มีน้ำหนักที่สุดก็คืออับดุลเราะห์มาน ซึ่งท่านเนี่ยเป็นอะห์ลุซุฟฟะห์ด้วยเป็นคนยากคนจนด้วยนะครับ ในประวัติของท่านเนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ท่องจำหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมากทีเดียว นะครับท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะตะอาลาฏอยยิบุนแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะครับ ตอยยิบุนดีพระองค์นั้นทรงดีลายักบะลุอิลลาตอยยิบา พระองค์จะไม่ทรงรับสิ่งใดๆนอกจากสิ่งที่ดีเท่านั้น พี่น้องครับการที่คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับสูบหรือเสพนะครับไม่ว่าจะเสพยาเสพติดไม่ว่าจะสูบบุหรี่ไม่ว่าจะสูบยาตั้งพี่น้องจะเรียกสูบหรือเสพล่ะ นะครับอ้าวสูบก็อาจจะเป็นเรื่องที่มองดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยกัดกับ เรียกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากนักสูบบุหรี่ในความรู้สึกนะ แต่จริงๆแล้วมันก็ผิดทั้งหมดแหละ นะครับและพี่น้องอัลลอฮ์จะรับไหมครับ การที่เราวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตาลาหรือการที่เราทำอิบาดัตใดๆแต่ในขณะเดียวกันเรากลับนำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมาไว้ในตัวเรา อัลลอฮ์ตาลาบอกว่าอินนัลลอฮะตะอาลาฏอยยิบุนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงดีลายักบะลุอิลลาฏอยยิบาพระองค์จะไม่ทรงรับสิ่งใดๆนอกจากสิ่งที่ดีๆเท่านั้น นะครับสิ่งที่ดีๆเท่านั้นนะพี่น้องนะ ฉะนั้น แสดงว่าสิ่งใดก็ตามแต่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่ทรงรับ ยกเว้นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้เป็นสิ่งที่รอซูลใช้เป็นสิ่งที่ตรงตามแบบนั้นรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นสิ่งที่รอซูลห้ามและเราก็ออกห่างนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดี วะอินนัลลอฮะตะอาลาอะมะรัลมุมินีนะบิมาอะมะรัลลอฮุบิฮิลมุรสลีน นะครับ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงใช้บรรดามุมินทั้งหลายด้วยกับสิ่งที่พระองค์ได้เคยใช้แก่บรรดารอซูลทั้งหลาย นะครับนี่ก็คือ ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำริเอาไว้บอกอะไรนะครับสิ่งใดที่พระองค์ใช้บรรดารอซูลนั่นก็แปลว่าพระองค์ทรงใช้บรรดามุมินด้วย ฟะกอละตะอาลายาอัยยูฮัรรุซุลโอ้บรรดารุซุลโอ้บรรดารอซูลทั้งหลายกูลูมินัตตอยยิบาตพวกท่านทั้งหลายจงบริโภคนะครับจากสิ่งดีๆนะครับวะมะลูซอลิฮาและพวกท่านทั้งหลายจงปฏิบัติสิ่งที่เป็น คุณงามความดีนะครับนี่ก็คืออยู่ในซูเราะห์อัลมุมินูนอายะห์ที่51นะครับที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาสั่งบรรดารอซูลว่าจงบริโภคสิ่งที่ดีแล้วก็จงปฏิบัติในสิ่งที่ดีนะครับและในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่172พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาก็บอกว่า นะครับยาอายุฮัลลซีนะ นะครับโอ้บรรดาผู้ซึ่งที่มีอีมานทั้งหลายกูลูมินตอยยิบาติมารอซักนากุพวกท่านทั้งหลายจงบริโภคจากสิ่งที่ดีๆทั้งหลายซึ่งที่เราได้มอบริสกีให้แก่พวกท่านทั้งหลาย นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตัดเอาไว้นะครับ ว่าพวกเรานั้นนะครับ บรรดาผู้ศรัทธาอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นการบริโภคนั้นนะครับเมื่อบริโภคเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งดีๆเหล่านั้นมันต้องเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรา มันต้องไม่เป็นโทษนะครับและสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ประกาศให้เราทราบว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ให้ริสกีแก่พวกท่านทั้งหลายไม่มีใครสามารถที่จะให้ริสกีแก่เราได้นอกจากพระผู้เป็นเจ้าก็คือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงประทานริสกีให้แก่พวกเรานะครับฉะนั้นเนี่ยพี่น้องทั้งหลายเรื่องการบริโภคนะครับสิ่งที่ดีๆนะครับเป็นเรื่องที่พวกเรานั้นจะต้องให้ความสำคัญอย่างมากทีเดียวเพราะว่าการบริโภคสิ่งที่ดีๆนะครับมันก็จะไปทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายที่มันเจริญเติบโตมาเนี่ยมันก็จะได้รับในสิ่งที่อะไรครับสิ่งที่ฮาลาลสิ่งที่ถูกต้องนะครับเมื่อเป็นสิ่งที่ฮาลาลเนี่ยถูกต้องเนี่ยนะครับมาเนื้อมันก็เจริญเติบโตขึ้นไปร่างกายก็เจริญเติบโตมาจากของที่ฮาลาลของที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือการบริโภคนะครับในสิ่งที่ดีๆนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าถึงชายคนหนึ่งซุมมะซะกะรรรอจุละยุตีลุสซะฟะร นะครับนบีได้เล่าถึงชายคนหนึ่งที่ยุตีลุสซะฟัรเดินทางเป็นระยะเวลายาวนานเลยทีเดียวอัชอาซาอักบะร การเดินทางเนี่ยนะครับทำให้ผมเผ้าเนี่ยอัชอาซาอักบะร นะครับยุ่งเหยิงแล้วก็คละเคล้าไปด้วยฝุ่น นะครับเป็นการแสดงถึง นะความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางไกล นะครับผมเผ้าในยุ่งเหยิงเลยแล้วก็เต็มไปด้วยฝุ่นนะครับนี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงสภาพการเดินทางของชายคนนี้นะครับยามุดดุยาไดฮิอิลัสซามาอีเขายกมือขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับเขายกมือทั้งสองขึ้นสู่ฟากฟ้าเพื่ออะไรครับเพื่อขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาก็กล่าวว่ายาร็อบบิยาร็อบบิโอ้พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์โอ้พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ แล้วเขาก็ขอ นะครับสิ่งนั้นสิ่งนี้มากมายเลยทีเดียว นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านนบีก็บอกให้เราได้ทราบว่าตออามุฮูฮารอมุน นะครับในขณะเดียวกันอาหารที่ชายคนนี้เขาบริโภคนั้นเนี่ยมาจากของฮารอม นะครับมาจากของฮารอมฉะนั้นพี่น้องเห็นหรือยังว่าเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งแหละที่ท่านนบีบอกให้เราทราบแล้วนะครับแล้วนบีจะปิดท้ายหะดีษบทนี้เดี๋ยวพี่น้องก็ได้เรียนรู้นะครับว่ามัชรบูฮารอมุนนะครับเครื่องดื่มก็ยังฮารอมอีกนะครับทั้งในตัวเครื่องดื่มและวิธีการที่ได้เครื่องดื่มมาก็ฮารอมนะครับอาหารนะครับที่เขากินเข้าไปนะครับก็เป็นอาหารที่ฮารอมได้มาด้วยวิธีการที่ฮารอมไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติของศาสนา ว่ามัลบาซูฮารอมุนเครื่องนุ่งห่มที่เขาสวมใส่นั่นก็ฮารอมนะครับได้มาจากการลักขโมยได้มาจากการวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับเป็นเรื่องที่พวกเราทั้งหลายนั้นจะต้องระวังนะครับที่ท่านนบีเฉลยให้เราฟังอย่างนี้นะครับวะกูซิยะบิลฮารอมและยังชีพอยู่ด้วยกับสิ่งที่มันฮารอมนะครับดำเนินชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันด้วยสิ่งที่มันอะไรที่มันฮารอมลิซาลิกะฟะอันนายุสตะญาบุแล้วอย่างนี้ดุอาของเขาจะถูกตอบรับได้อย่างไร นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าชายคนนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายในขณะที่เขากำลังเดินทาง และเป็นการเดินทางไกลนะครับซึ่งสภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นเงื่อนไขหนึ่งของการได้รับการตอบรับดุอา นะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกทั้งเขาเนี่ยยังยกมือของเขาสู่ฟากฟ้าอันแสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการขอดุอานะครับพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงตอบรับดุอาของเขานะครับ ได้อย่างไรเพราะมีอัลหะดีษนะครับ พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย จะทรงตอบรับดุอาของเขา นะครับ จะไม่ทรงตอบรับดุอาของเขาได้อย่างไรเพราะอะไรครับเพราะมีหะดีษยืนยันนะครับเป็นหะดีษซอฮีฮ์ที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอัตติรมีซีนะครับ รายงานจากท่านซัลมานอัลฟาริซีว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลลอฮะฮัยยุนกะรีมุนยัสตะฮีอิซารอฟะอัรรอจุลุอิลัยฮิยะดัยฮิอัยยะรุดดะฮุมาซิฟรันคออิบะตัยนิแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงนะครับมีชีวิตทรงใจบุญพระองค์ทรงละอายกับการที่บ่าวคนหนึ่งเนี่ย นะครับของพระองค์คนหนึ่งได้ยกมือทั้งสองข้างขึ้นเพื่อขอดุอาต่อพระองค์ และเขาต้องผิดหวังกลับไปแบบมือเปล่า นะครับอัลลอฮฺละอายมากที่จะไม่ทรงตอบนะครับการให้นะครับ การตอบรับการให้ดุอาการขอของใครทุกคน นะครับ นั่นเป็นการแสดงถึงความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงมีต่อบ่าวของพระองค์ที่เขาได้ยกมือของเขาขอในสิ่งต่างๆจากพระองค์ และพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาก็จะทรงประสงค์จะให้เขาเนี่ยได้รับตามคำขอ นะครับ ซึ่งเขาได้ยกมือทูลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นสาเหตุให้การขอดุอาของเขานะถูกตอบรับ นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าคนที่ยกมือขอดุอานะครับมีการใช้ชีวิต ดำเนินชีวิตแต่ละวันด้วยของฮารอมเสื้อผ้าก็ฮารอมชีวิตนะครับเครื่องดื่มก็ฮารอมอาหารก็ฮารอมพี่น้องทั้งหลาย นะครับที่เราเสพเข้าไปที่เราสูบเข้าไป นะครับที่เราพูดถึงในเรื่องของบุหรี่นะครับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าในเรื่องของยาเสพติดนะครับที่เราสูบที่เราเสพเข้าไปที่เราบริโภคเข้าไปมันเป็นของที่ฮารอมเนี่ย นะครับการขอดุอาของเขาก็จะไร้ผลไม่ได้รับการตอบรับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาเหตุเพราะอะไรครับสาเหตุที่ทำให้ดุอาเขาไม่ได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เพราะอะไรเพราะเขาดำรงชีวิตด้วยกับปัจจัยยังชีพที่ฮารอมนะครับอาหารการกินที่ฮารอมได้มาด้วยวิธีการที่ฮารอมเสื้อผ้าก็ฮารอมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างฮารอมหมดฉะนั้นพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดี ทรงรับแต่สิ่งดีๆสิ่งที่ฮาลาลเท่านั้น สิ่งที่เป็นบทบัญญัติศาสนาของพระองค์ เท่านั้นและพระองค์จะไม่ทรงรับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ฮารอมสิ่งที่มันขัดต่อหลักการของศาสนา นะครับสิ่งที่มันฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติศาสนานั่นก็คือพระองค์จะไม่ทรงรับการขอดุอาฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่เราสูบบ่อยๆการที่เราเสพและเราไม่เลิกนะครับมันมีผลต่อการที่เราวิงวอนขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็น ดุอาในสิ่งที่เรามีความต้องการเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตามฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ขอให้เราเนี่ยอยากจะได้รับการดุอา ของเรา ถูกตอบรับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอให้เราห่างไกลขอให้เราละเลิกขอให้เราไม่ยุ่งเกี่ยวขอให้เราไม่เกี่ยวข้องเพราะพี่น้องเห็นหรือยังครับว่า ถ้า อาหารของเราที่เรากินไปในแต่ละคำนะครับเราได้มาด้วยวิธีการที่ฮารอมอาหารก็ฮารอมวิธีการที่ได้มาก็ฮารอมไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติก็มีผลต่อการที่เราขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของการขอดุอา ถ้าเครื่องดื่มฮารอมนะครับได้มาด้วยวิธีการที่ฮารอมนะครับเสื้อผ้าฮารอมอาหารการกินฮารอมพี่น้องนั่นแหละมันจะส่งผลนะครับต่อการวิงวอนขอดุอาของเราที่เราขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่พระองค์ก็อยากจะตอบรับเรา นะครับฉะนั้นถ้าอยากจะให้ดุอาของเราเป็นที่ตอบรับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหะดีษบทนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องละทิ้งเราจะต้องห่างไกลนะครับจากเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ ผิดต่อบทบัญญัติของศาสนาต่อเรื่องที่มันเป็นของฮารอมทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับแล้วเรานำตัวเองไปสู่สิ่งที่ฮาลาลนะครับแล้วก็ปฏิบัติตัวอยู่ในกรอบของหลักการของศาสนาแล้วเนี่ยพี่น้องทั้งหลายเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะไม่ทรงตอบรับการวิงวอนขอดุอาของเราอัลลอฮฺจะไม่ให้เราชักมือกลับในสภาพที่เราเนี่ยกลับไปแบบไม่ได้อะไรเลยกลับไปในสภาพที่ผิดหวังจากการขอนะครับอัลลอฮ์จะไม่ให้เราต้องประสบกับสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างเด็ดขาดตราบใดที่เรานั้นไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันฮารอมฉะนั้นก็ขอฝากเตือนตัวเองพี่น้องผู้ฟังทางบ้านทั้งหลายนะครับตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับบอกกล่าวซึ่งกันและกันให้ได้รับรู้ถึงสิ่งที่เป็นคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเพื่อเป็นประโยชน์กับญาติพี่น้องของเรานะครับอัลลอฮ์ละอายอยู่แล้วที่จะไม่ตอบรับการขอของคนหนึ่งคนใดพระองค์พร้อมจะตอบรับอุดูอูนีอัสตาญิบละกุม ฉะนั้นถ้าอยากให้พระองค์ทรงตอบรับการขอของเราเราก็ต้องห่างไกลจากสิ่งที่มันผิดต่อหลักการของศาสนาก็คงจะฝากไว้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา